มาจืดเหรอ
กินครั้งแรกบอกว่ามันมันแก้ว
อืม
มันมันแก้วเลย
เด็กต้มใส่เข้าไป
มันจะนึกว่าเอ๊ะสาลี่มันแก้วเหรอเนี่ย
ผัก กะหล่ำใส่เข้าไปโอ้โห
จืด
ไม่ใส่น้ำมันหอย เตาให้ร้อน ตบกระเทียมใส่
โอ้
กินลืมเลยเมื่อเช้ากินลืมข้าวต้มหนึ่งถ้วย ข้าวต้มข้าวกล้องอะนะ สุดยอด ทำกินง่ายๆที่อยู่คนเดียว
เด็กไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่กลับ
อืม
เทศกาลต่างๆก็ไม่กลับบ้าน ไม่ไม่มีวันครอบครัว
ดีเลยนะให้บอกให้ปั๊มลูกเยอะไม่เชื่อ
เด็กนี่ปั๊มดี
อืม
อยู่ อยู่ต่างประเทศก็สาม ขนาดปั๊มตั้งเยอะ ยังไม่เห็นหน้า
ไม่เหลือเลยนี่โชคดีนะที่ปั๊มเยอะนะเนี่ย ถ้าปั๊มน้อยแล้วซวยเลย
ยังเหลือเหลืออยู่หนึ่ง เหลืออยู่หนึ่ง
ปั๊มน้อยแล้วซวยเลยไม่เหลือใครเลย เนี่ยเขาเรียกปั๊มคุณภาพทั้งนั้น พี่โฟเขาน่ารักนะ น้องนัทที่จะไปเรียนต่อเนี่ยไปอยู่ที่โฟก็ได้ จริงๆแล้วโดดอ่ะก็อยู่ในรัฐเดียวกับโดดก็อยู่รัฐเดียวกับ กับโฟ เนี่ยเพิ่งจะ ขอร้องได้ไหมกล้องอ่ะ
สวยรับรอง ดีทุกอย่าง
ไม่ต้องรับรองหรอกค่ะเพราะว่าคนน่ะสวยอยู่แล้ว
รับรอง
แต่ไม่ชอบอะเวลาจะกินแล้วคนมาถ่ายอย่างเงี้ย ปกติจะใส่คำใหญ่หน่อยมันก็น่าเกลียดถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ไม่เป็นไรเสียงก็เพราะ
นี่อัดเสียงได้ด้วยเหรอ
อ่า
เอาวิดีโอเลย
วัฒนาการไม่ก้าวหน้ามึงเลยเนี่ย
ต่อไปจะส่งขึ้น YouTube ละ ไม่รู้อะไร YouTube อะ
มีอะไรนะโหนะด่ากันมัน
นะ YouTube อะไร YouTube
โฟก็จะส่งเงินไปให้แม่ก็ต้องมีสวิตโค้ดสิทางประเทศไทยถูกไหม
ไม่นะ
เวลาส่งเงินจากเมืองนอกมาเมืองไทยอ่ะมันต้องมีโค้ดถูกไหม บอก คุณแม่เนี่ยลืมไปอย่างนึงนะโฟบอกคุณแม่มาตั้งนานแล้วนะว่าคุณแม่ไปดูที่ว่าโค้ดเมืองไทยมันอะไร ธนาคารเนี่ย เวลาส่งมาส่งเงินมาเนี่ยมันก็ต้องมี สวิฟต์โค้ด ถึงจะส่งเงินไปคุณแม่ได้ ทุกทีไปทุกทีส่งอย่างนี้ไง บอกพี่สองไง ที่ส่งมาให้ห้าหมื่นกว่านะ ส่งให้พี่สอง ก็ต้องส่งเงินให้พี่สองแล้วพี่สองจัดการอีกทีหนึ่งมันก็ลำบากเลยอยากจะส่งตรง
เสียสองต่อ
อยากจะส่งตรงเลยไง
ก็บอกบอกเบอร์สมุดเขาก็ได้ ธนาคารเขารู้กันเอง
คือเขาต้องมีโค้ด
ไม่เขารู้เขาคนเขาคนรู้เช่นว่า อะไรอ่ะ กรุงไทยอย่างเงี้ยเขารู้เลยที่นั่นที่เนี่ยเขาจะมีคล้ายๆว่า ของไทยมันศูนย์หกหกอะไรเนาะสองอ่ะนะใช่ไหม
นั่นเบอร์โทรศัพท์
อืมนั่นแหละก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
นั่นมันโค้ดประเทศไง
อืมโคตรประเทศน่ะเหมือนกัน บอกก็ให้เขาทำให้ก็ทำเป็นหมดแหละเดี๋ยวนี้
โอ้เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์ด้วยเรียนด้วย
แล้วตุ๊กตาล่ะ
ตุ๊กตาก็ได้ทุนมหาลัยนะ โฟก็ได้ทุนมหาลัย อยู่อย่างสบายแล้วไง ไม่ต้องเสียค่าเราเรียนเพราะว่ามหาลัยจะออกค่ากินค่าเรียนให้
ขอให้เรียนอย่างเรียนดี
แล้วเราคุณหมอฟันนะวางแผนไง
ยังไม่วางแผนค่ะเรียนให้จบก่อน ก็
เนี่ย
ก็อย่าไปทำด็อกเตอร์ที่ญี่ปุ่นไง พอเขาเห็นหน้าปุ๊บเขารับเลย
โอ้โหถ้าถ้าทำญี่ปุ่นนี่เลี้ยงสามเด้งเลย
โดดเขาก็น่ารักนะ เขาขับรถมารับน้องไปกินข้าวที่บ้านเขา แต่โฟโฟก็แล้วขับก็มาทุกครั้งเนี่ย โฟจะซื้ออาหารไปด้วยไง โฟก็ไม่เอาเปรียบเขา พอเถอะนะคะ เดี๋ยว
พูดไปเรื่อยๆเถอะดีแล้วพูดที่พูดเนี่ยดีทั้งนั้นแหละ
มันเป็นความลับทางราชการน่ะ
อืมดีแล้วเนี่ยความความรัก
ไม่กล้าไม่กล้าเปิดเผยนะคะ
เดี๋ยวส่งขึ้น YouTube
ความลับทางราชการ
แต่เมื่อวานนี้เขาดูอะไรยูทูบหรืออะไรที่ว่าเขาออก ออกนะที่เด็กอ่ะ
แค่จับกล้องเนี่ยคนเขาก็รู้ว่าไม่เป็น
เด็กมันชอบดาราคนนั้นมากเลยนะพี่หมูเมื่อวานนี้เสียดู